หลายคนทราบดีอยู่แล้วว่า ในเรื่องของดวงโชคชะตาของแต่ละคนนั้น สามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา เช่นเดียวกับคนที่เกิดใน 5 วันนี้ ที่โดดเด่นในเรื่องโชคลาภ ทำอะไรมักจะเริ่มดี จะเริ่มเข้าที่เข้าทาง แม้ว่าในช่วงที่ผ่านมาจะเจอกับปัญหามากมายก็ตาม แต่ต่อจากนี้ไปชีวิตจะเริ่มเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆ ท่านที่เกิดวันจันทร์ คนที่เกิดในวันจันทร์ ช่วงนี้อาจจะอารมณ์เสีย มีปัญหาในเรื่องการตัดสินใจ ปัญหาในเรื่องของการติดต่อเจรจา อาจจะทำให้ตัวคุณและคนรอบข้างวิตกกังวลได้ หลังผ่านพ้นไปในช่วงรอบสัปดาห์นี้เป็นต้นไป ทุกสิ่งทุกอย่างจะเริ่มคลี่คลายไปในทิศทางที่ดี ปัญหาที่เกิดก็จะผ่านไปอย่างแน่นอน ในส่วนของเรื่องหน้าที่การงาน ในช่วงนี้อาจจะเครียด แต่ว่าคุณมีผู้ที่ช่วยที่ดี คุณจะได้รับกำลังใจ จะได้รับการเสนอ และจะผ่านพ้นไปในที่สุด ไม่เกินระยะ2 เดือนนี้อย่างแน่นอน คนที่เกิดวันพุธเป็นบุคคลที่มีความฉลาดหลักแหลม ใฝ่รู้ใฝ่เรียน แต่ในเรื่องการงานจะมีความเหนื่อยมาก เพราะต้องแก้ไขปัญหาคนเดียว เป็นบุคคลที่ปิดทองหลังพระอย่างที่แท้จริง ในอดีต ดวงชะตาของคุณนั้นเคยผ่านเรื่องเลวร้ายมาค่อนข้างมาก แต่นับจากนี้ต่อไปบอกได้เลยว่า ดวงชะตาของคุณจะเปลี่ยนไป เพราะดวงชะตาของคุณจะดีขึ้นเรื่อยๆ หากจะทำการลงทุนอะไรก็จะรุ่งเรือง อีกทั้งยังมีโชคจากการเสี่ยงโชคอีกด้วย เงินทองไหลมาเทมาเลยทีเดียว ท่านที่เกิดวันพฤหัสบดี สำหรับคนใดที่เกิดวันพฤหัสบดี โชคชะตาของคุณเด่นชัด ตั้งแต่รอบสัปดาห์ที่ผ่านมา แต่หารู้ไม่ว่าในเรื่องโชคชะตาก็ยังมีปัญหาแทรกซ้อนเข้ามาอยู่ตลอด ชีวิตของคุณเหมือนตกระกำลำบาก แต่ถ้าหากคุณปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการใช้ชีวิต คำพูดคำจา และกิริยาท่าทางในการแสดงออก เชื่อเถอะว่าชีวิตของคุณจะดีขึ้น คนที่เกิดในวันพฤหัสบดีมักจะเป็นคนที่ปากร้ายแต่ใจดี ถ้าคุณลองเปลี่ยนพฤติกรรมชีวิตของคนก็จะเปลี่ยนอย่างแน่นอน หลังผ่านพ้นในรอบสัปดาห์นี้ หน้าที่การงานและการเงินของคุณจะขึ้นสูง จะมีโอกาสได้รับเงินก้อนโตอย่างแน่นอน ท่านที่เกิดวันศุกร์ คุณจะได้รับการสนับสนุนจากคนใดคนหนึ่ง ซึ่งเป็นผู้ที่มีประสบการณ์ในการทำงาน ท่านยังมีเกณฑ์ได้โชคลาภจากการเสี่ยงโชค หากเจอคนขายลอตเตอรี่ผอมสูง มาเร่ขายหรือยื่นลอตเตอรี่ใบสุดท้าย ให้รับไว้อย่าปฏิเสธ ดวงท่านมีเกณฑ์สูงจะถูกรางวัลหลักแสนถึงหลักล้าน ท่านที่เกิดวันเสาร์ สำหรับใครที่เกิดในวันเสาร์ ช่วงนี้โชคชะตาเด่นชัด หน้าที่การงานใดมักจะเกิดปัญหามาก่อน แล้วจะได้โชคลาภตามมาในภายหลัง แม้ว่าชีวิตของคุณที่ผ่านมานั้น จะยากลำบากมากมายด้วยปัญหาการเงินและการงาน อีกครั้งในช่วงนี้ยังมีปัญหาความรักอีก เชื่อว่าชีวิตของคนนั้นกำลังเจอวิบากกรรม ขอแนะนำว่าให้ในช่วงรอบสัปดาห์นี้ถึงรอบสัปดาห์หน้า พยายามหาทางไปสร้างบุญสร้างกุศล กราบพ่อกับแม่ ช่วยเหลือคนที่เขายากไร้ เข้าวัดเข้าวา ทำจิตใจให้ผ่องใส สวดมนต์ภาวนา ขอเพียงทำตามที่บอกนี้ ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปตามคำแนะนำอย่างแน่นอน เป็นอย่างไรกันบ้างคะ หลังจากที่ฟังดวงชะตากันไปแล้ว มีความหวังกำลังใจเพิ่มขึ้นหรือไม่ อย่างไรก็ตาม เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดี รับทรัพย์ ถูกรางวัลสมใจนะคะ สวัสดีค่ะ